สวัสดีทุกท่านนะคะที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้บัวมีโอกาสดีได้พาทุกท่านนะคะ เข้ามาชมบ้านสวยๆอีกหนึ่งหลังนะคะ บ้านสวยหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่จอหอนะคะ ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลโคราชเลยค่ะ บ้านเดี่ยวสวย2ชั้นนะคะ กับเนื้อที่กว้างมากนะคะ 115 ตารางวาค่ะ มองเห็นบริเวณบ้านนะคะ โอ่โถง แล้วก็ร่มรื่นน่าอยู่มากค่ะ ข้างๆนะคะ ก็จะมีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าบ้านก็มีการจัดสวนหย่อมไว้นะคะ ร่มรื่นน่าอยู่จริงๆค่ะ บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ ประกอบด้วยนะคะ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัวนะคะ 1 ห้องทานข้าว และก็ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันนะคะ ค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ เป็นประตูบานเลื่อนสวยงามนะคะ แล้วก็จะมองเห็นในโซนของห้องรับแขกค่ะ ใหญ่แล้วก็โอ่โถงมากค่ะ มองเห็นฝ้าแล้วก็โคมไฟนะคะ เป็นฝ้าหลุมแบบว่าสวยงามมาก อันนี้เป็นห้องรับแขกอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นห้องครัวนะคะข้างๆนี้ค่ะ ห้องครัวจัดเป็นสัดส่วนสวยงามเลยทีเดียว มีซิงค์ครัวนะคะ มีตู้โชว์ไว้พร้อมนะคะ และก็มีโฮสดูดควันไว้พร้อมด้วยค่ะ และที่เห็นนะคะก็จะเป็นห้องน้ำในส่วนของชั้นล่างค่ะ ห้องน้ำโอ่โถงกว้างใหญ่เลยทีเดียว ค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงโซนห้องรับแขกอีกด้านหนึ่ง ก็จะ มีเป็นห้องนอนเล็กนะคะ เป็นห้องนอนในชั้นล่างค่ะ สำหรับ ผู้ดูแลใหม่นะคะ ที่บ้านมีผู้สูงอายุเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จัดห้องนี้เป็นห้องนอนได้ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมในส่วนของบริเวณชั้น2กันนะคะ มองเห็นบันไดแล้วก็พื้นบ้านนะคะ สวยงามวับเลยทีเดียว บัวเดินขึ้นมามองเห็นเงาตัวเองเลยค่ะทุกคน นะคะ ก็จะประกอบด้วย3ห้องนอนและก็1ห้องน้ำนะคะ ในชั้น2ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นห้องนอน เป็นห้อง master room ของเราเลยทีเดียวนะคะ ใหญ่มาก โอ่โถงมาก นอนได้หลายคนนะคะ ติดผ้าม่านนะคะ ไว้พร้อมเรียบร้อย แล้วก็แอร์ด้วยนะคะ สำหรับผู้ดูแลคนใหม่นะคะ ใครได้ไปหลังนี้ถือว่าคุ้มสุดๆเลยทีเดียวนะคะ มีการลดราคาพิเศษมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้อยากให้ได้กันนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ ถัดมาเป็นห้องนอนเล็กนะคะ แต่พูดถึงก็ไม่เล็กนะคะ ใหญ่เหมือนกันค่ะ ข้างๆกันถัดมาก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ติดวอลเปเปอร์นะคะผ้าม่านทุกห้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ จะแยกโซนนะคะ เป็นห้องน้ำห้องแล้วก็ห้องอาบน้ำค่ะ ใหญ่โอโถงมากๆเลยทีเดียว อันนี้เป็นส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ ติดตั้งเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นไว้พร้อมค่ะ บ้านดูแลอย่างดีนะคะ โครงสร้างบ้านแข็งแรงมากนะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านมีการสั่งทำแบบพิเศษเลย เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆบ้านกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับท่านที่ได้ไปนะคะ ในราคาสุดพิเศษนะคะ ปกติขาย 4,900,000 แต่ว่าเรามีโปรโมชั่นลดให้พิเศษมากๆเลยค่ะ วันนี้ที่ 4,290,000 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน รีบเลยนะคะ อันนี้ปอจะมาถ่ายให้ดูเป็นบริเวณหน้าบ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะเข้าไปดูในส่วนของบริเวณหลังบ้านกันค่ะ จอดรถได้เยอะค่ะ 3-4 คันได้เลย สำหรับบริเวณสวนหย่อมนะคะ ก็จะมีการปลูกไม้ประดับไว้นะคะ ถ้าท่านใดที่ชอบเรื่องของการจัดสวนนะคะ แบบ เหมาะมากๆเลยค่ะ นำมาปลูกเพิ่มเติมได้อีกนะคะ มีพื้นที่ว่างเหลือเยอะมากเลยค่ะ ที่มองเห็นนะคะ มีใบกระเพราด้วยนะคะ ปลูกเป็นพืชผักสวนครัวอย่างเงี้ย ได้แบบไม่ต้องซื้อเลยทีเดียวค่ะทุกคน อันนี้บริเวณข้างๆบ้านนะคะ มองเห็นทางเดินนะคะ กว้างมากนะคะ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างบ้านนะคะ ที่ซูมขึ้นไปแข็งแรงมากเลยทีเดียว กว้างจริงๆค่ะ เดินแบบสวนกันนี่ได้แบบสบายชิลเลยค่ะ ค่ะก็จะมีนะคะเป็นพื้นดินว่างนี่ปลูกได้อีกเลยนะคะ อันนี้ที่ปลูกไว้แล้วก็จะเป็นมะนาวนะคะลูกดกมาก สำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยบัวให้รายละเอียดไว้ในใต้คลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามนะคะทาง ทุกช่องทางนะคะให้กับบัวด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ